สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้มาพบกับคุณครูหนิงนะคะในรายวิชาภาษาไทยวันนี้เราจะมาเรียนในหนังสือวรรณคดีลำนำเหมือนเดิมนะคะบทที่ห้าค่ะเรื่องภาพวาดของสีเทียนค่ะ เอาละค่ะเด็กๆเปิดไปที่บทที่ห้านะคะหน้าที่หกสิบนะคะเด็กๆจะเจออ่าเนื้อเรื่องของเรื่องภาพวาดของสีเทียนนะคะอ่าเราเริ่มเนื้อเรื่องกันเลย อ่าคราวนี้เริ่มไปที่เนื้อเรื่องนะคะมีอยู่คนหนึ่งนะคะมีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งเขาพูดถึงสีเทียนนะคะสีเทียนคือใครเราไปดูที่เนื้อเรื่องกันเลยเธอรู้จักสีเทียนไหมสีเทียนไม่ใช่แท่งสีสำหรับระบายภาพแต่เป็นชื่อน้องชายคนเก่งของฉันอ่าอันนี้เป็นเรื่องที่เด็กผู้หญิงคนนี้พูดขึ้นมานะคะซึ่งเด็กผู้หญิงคนนี้ก็คือพี่สาวของสีเทียนนั่นเองนะคะบางทีฉันคิดว่าเขาเป็นสีเทียนจริงๆเพราะเขาวาดภาพเก่งมากเก่งกว่าฉันเสียอีกอ่าเป็นไงคะแปลว่าเด็กที่ชื่อสีเทียนเนี่ยเป็นคนที่ชอบวาดภาพนั่นเอง สีเทียนวาดทุกอย่างที่อยากวาดวาดภูเขาแม่น้ำต้นไม้เสือกวางผีเสื้อแต่ที่สีเทียนชอบวาดที่สุดคือไดโนเสาร์ค่ะ เวลาสีเทียนวาดรูปไดโนเสาร์เขาลากเส้นโดยไม่ยกมือเลยไม่ใช้ยางลบด้วยวาดทีเดียวเป็นรูปไดโนเสาร์คอยาวๆหน้าตาดูตลกอ่านะคะวันหนึ่งพ่อกับแม่พาเราไปเที่ยวอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เป็นครั้งแรกที่ฉันกับสีเทียนได้ไปเที่ยวที่นั่นอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ใหญ่สมชื่อค่ะมีภูเขาป่าไม้น้ำตกสัตว์ป่าและมีนักท่องเที่ยวเต็มไปหมดพ่อบอกว่าวันนี้เขามีงานเทศกาลเขาใหญ่มีประกวดวาดภาพคัดลายมือและอ่านทำนองเสนาะเรื่องรักษาป่ามีหน้าล่ะพ่อกับแม่ถึงได้พาเรามาอ่าแปลว่า พ่อกับแม่เนี่ยมีจุดประสงค์มีเป้าหมายนะคะที่พาเด็กๆมาที่งานเทศกาลเขาใหญ่นะคะอ่าเทศกาลเขาใหญ่เนี่ยเป็นเทศกาลที่เขาจัดขึ้นประจำทุกปีนะคะเด็กๆในนั้นก็จะมีกิจกรรมเยอะแยะมากมายเลยนะคะเหมาะสำหรับเด็กๆด้วยและที่สำคัญเนี่ยเขาใหญ่ยังเป็นอุทยานแห่งชาตินะคะเป็นแหล่งอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่าต้นไม้นะคะเพราะฉะนั้นใครที่จะเข้าไปล่าสัตว์ได้ไหมลูกไม่ได้เนาะเพราะอุทยานแห่งชาติเนี่ยเขา อ่า จะดูแลเรื่องสัตว์ป่าป่าไม้อย่างเข้มงวดเลยนะคะใครเข้าไปบุกรุกไปล่าสัตว์หรือไปตัดต้นไม้เนี่ยโดนจับเลยนะคะ อ่าดูต่อกันนะคะ ก่อนการประกวดมีดนตรีแสดงอ่าแล้วมีเจ้าหน้าที่ของอุทยานมาเล่าเรื่อง เขาใหญ่นะคะเล่าเรื่องป่าไม้และสัตว์ป่า ทั้งยังเล่าเรื่องคนใจร้ายที่ลักลอบมาตัดไม้และล่าสัตว์ เขามีภาพวาดอ่ะเขามีภาพถ่ายให้ดูด้วย ฉันเห็นกวางแม่ลูกอ่อนตัวหนึ่งถูกฆ่า ลูกของมันยังเล็กอยู่น่าสงสารจังเลยนะคะ อันนี้เนาะเขาก็พูดถึงคนที่มาบุกรุกนะคะในเขตป่าสงวนนะคะ คนพวกนี้นะคะจะโดนจับนะด้วยด้วยนะลูกนะ โดนจับเพราะว่าเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายนะคะ แน่นอนเนาะพวกคนพวกคนใจร้ายเนาะก็จะชอบเข้ามาล่าสัตว์นะคะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลอย่างเข้มงวดเลย อ่าดูต่อนะคะ แม่ส่งฉันเข้าประกวดอ่านทำนองเสนาะแม่บอกว่าฉันอ่านทำนองเสนาะได้ดี พ่อพาสีเทียนไปประกวดวาดภาพ สีเทียนหันมาโบกมือให้ฉันแล้วบอกว่าจะวาดรูปมาฝาก ฉันยิ้มให้สีเทียนก่อนตามแม่ไปที่เวทีประกวดอ่านทำนองเสนาะอ่าเด็กๆเห็นไหมคะว่าพี่น้องสองคนนี้มีความสามารถที่แตกต่างกันพ่อและแม่ก็ส่งเสริมสนับสนุนให้เด็กๆนะคะได้ใช้ความรู้ความสามารถของตนเอง คนเล็กคนเล็กวาดที่วาดรูปเก่งก็พาไปประกวดวาดรูปวาดภาพ ส่วนคนที่อ่านทำนองเสนาะเก่งก็พาไปอ่านประกวดอ่านทำนองเสนาะค่ะ เด็กๆมาร่วมอ่านทำนองเสนาะกันหลายคน เจ้าหน้าที่นำข้อความที่ให้อ่านมาประกวดมาแจก แล้วบอกให้เราซ้อมอ่านกันก่อน เป็นคำประพันธ์ที่ไพเราะมาก ฉันจะลองอ่านให้เธอฟังนะ เดี๋ยวเราไปลองฟังกันเลยค่ะอ่านะคะ มาดูบทรักษาป่านะคะ เดี๋ยวคุณครูจะอ่านให้นักเรียนฟังเนาะ ไม่ได้อ่านแบบทำนองเสนาะนะลูก อ่านแบบปกติธรรมดานะคะ นกเอ๋ยนกน้อยน้อย บินล่องลอย เป็นสุขสี ขนขาว ราวสำลี อากาศดี ไม่มีภัย ทุกทิศ เจ้าเที่ยวท่อง ฟ้าสีทอง อันสดใส มีป่าพาสุขใจ มีต้นไม้ มีลำธาร ผู้คนไม่มีโรค นับเป็นโชค สุขสำราญ อากาศไร้พิษสาร สัตว์ชื่นบาน ดินชื่นใจ คนสัตว์ได้พึ่งป่า มารักษาป่าไม้ไทย สิ้นป่าเหมือนสิ้นใจ ช่วยปลูกใหม่ไว้ทดแทน อ่า อันนี้คุณครูอ่านให้ฟังแบบธรรมดาเนาะ ถ้าอ่านเป็นทำนองเสนาะก็จะมีทำนองที่ไพเราะมากกว่านี้นะคะ อ่ะมาดูเนื้อเรื่องกันต่อเลยค่ะฉันอ่านเพราะไหมล่ะแต่แม่บอกว่ายังออกเสียงผิดอยู่หลายตอนเช่นยังอ่านออกเสียงตัวรอเรือลอลิงไม่ชัดและต้องเว้นจังหวะให้ถูกแล้วแม่ก็อ่านให้ฉันฟังเสียงใสเชียวจนคนข้างๆหันมาดูแต่แม่ก็ไม่สนใจหรอกแม่อ่านทำนองเสนาะได้ไพเราะมากฉันฝึกอ่านตามแม่จนคล่องเธอชอบคำประพันธ์ที่ฉันอ่านบ้างไหมรอลองอ่านวรรคนี้ดูสิอ่านะคะเดี๋ยวเราลองไปดูกัน พออ่านถึงตอนนี้ฉันอ่านเดี๋ยวก่อนนะคะเดี๋ยวเราไปดูวรรคที่เขาให้อ่านก่อนเนาะ คนสัตว์ได้พึ่งป่ามารักษาป่าไม้ไทย สิ้นป่าเหมือนสิ้นใจช่วยปลูกใหม่ไว้ทดแทน อ่าพออ่านถึงตอนนี้ฉันนึกถึงเรื่องที่เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เล่าให้ฟังนะคะฉันอยากให้คนไทยทุกคนรักป่าไม่ตัดไม้ทำลายป่าแล้วก็ช่วยกันปลูกต้นไม้บ้างฉันอยากเห็นทุกคนทุกแห่งมีป่าไม้อุดมสมบูรณ์มีสัตว์ป่าอาศัยมีเสือมีช้างมีกวางมีผีเสื้อสีสวยเหมือนป่าที่เขาใหญ่เธอคิดเหมือนบ้างเหมือนฉันไหมอ่าเด็กๆคะสมัยก่อนเนาะประเทศไทยของเราเนี่ยมีสัตว์ป่าเยอะแยะเลยแต่เดี๋ยวนี้นะคะก็ลดลงลงไปเยอะแล้วจะมีที่ยังมีเหลือเยอะอยู่ก็คือในเขตอุทยานแห่งชาตินั่นเองนะคะในประเทศไทยของเราก็มีเขตอุทยานแห่งชาติเยอะนะคะแต่ละที่ก็จะอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่าในแต่ละท้องที่เอาไว้นะคะซึ่งเป็นสัตว์ป่าหายากและใกล้สูญพันธุ์แล้วด้วยนะคะ วันนั้นฉันไม่ได้รางวัลที่หนึ่งหรอกแต่ฉันได้ทำดีที่สุดแล้วฉันได้รางวัลที่สองได้หนังสือเรื่องอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เป็นรางวัลแม่บอกว่า ไม่ต้องเสียใจ คนเราไม่ต้องเป็นที่หนึ่งเสมอไปเป็นที่สองก็ได้แม้ว่าลูกจะไม่ได้แม้ว่าลูกจะไม่ได้รางวัลแม่ก็เป็นยังไงคะ แม่ก็ภูมิใจที่ลูกได้ร่วมกิจกรรม ฉันอยากบอกเธอว่าฉันไม่เสียใจฉันดีใจต่างหากที่ได้มาอ่านเรื่องดีๆอย่างนี้อ่านะคะเพราะฉะนั้นเด็กๆเวลาเข้าประกวดแข่งขันอะไรนักเรียนคะ การที่เราจะหวังว่าเราได้เราจะได้ที่หนึ่งหวังได้ไหมหวังได้แต่ถ้าเกิดเราไม่ได้ตามที่เราหวังไว้เราก็ไม่ต้องเสียใจนะคะเพราะอย่างน้อยเราก็ทำได้อย่างดีที่สุดแล้วนะคะ สีเทียนยังเป็นน้องชายคนเก่งของฉันเสมอ สีเทียนได้รางวัลที่หนึ่งเลย เขาชนะการประกวด ได้รับรางวัลเป็นดินสอสีหลายกล่องนะคะ มีทั้งสีไม้และสีเทียน พ่อกับแม่เนี่ยยิ้มแก้มปริเลย พอเที่ยวเดินบอกใครๆต่อใครว่า วันนี้ลูกของผมได้รางวัลทั้งคู่ พร้อมกับชวนฉันและแม่ไปดูภาพวาดของสีเทียนด้วยค่ะ อ่าภาพวาดของสีเทียนที่ได้รางวัลติดอยู่ที่กระดานนะคะ กระดานดำหน้าเวทีฉันรู้ทันทีว่าภาพไหนเป็นของน้องชายคนเก่งของฉัน ภาพวาดของสีเทียนน่ารักมาก เขาวาดรูปป่าใหญ่แห่งหนึ่ง มีเสือ มีช้าง กวาง ลิง นกเงือก มีผีเสื้อและสัตว์ป่าอื่นๆอยู่ร่วมกันกับเด็กๆอย่างมีความสุข และมีไดโนเสาร์คอยาวด้วย เอาละค่ะเด็กๆหลังจากจบเรื่องของสีเทียนไปแล้วนะคะ เรื่องนี้ก็สอนให้เราได้รู้ว่าการที่เรารู้จักอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่านะคะ อนุรักษ์ป่าไม้ จะทำให้เรามีทรัพยากรธรรมชาติที่สมบูรณ์นะคะ สัตว์ป่าชนิดไหนที่ใกล้สูญพันธุ์ไปแล้ว เราก็ยังสามารถมีไว้ดูนะคะ ให้ลูกให้หลานรุ่นหลังสืบๆต่อเราไปเนี่ยได้รู้จักกันเนาะอ่ะคราวนี้เรามาดูคำศัพท์กันบ้างนะคะคำศัพท์ของบทนี้ไปดูคำศัพท์แรกเลยคำประพันธ์หมายถึงแต่งเรียบเรียงร้อยกรองหรือผูก ถ้อยคำเป็นข้อความเชิงวรรณคดีอ่าไดโนเสาร์นะคะชื่อสัตว์เลื้อยคลานยุคก่อนประวัติศาสตร์พวกหนึ่งรูปร่างคล้ายกิ้งก่ายักษ์แต่มีขนาดใหญ่มากกว่านะคะมีหลายชนิดบางชนิดกินพืชบางชนิดกินเนื้อสัตว์เป็นอาหารค่ะ ทดแทนหมายถึงตอบแทนชดใช้หรือชดเชยสิ่งที่เสียไป ทำนองเสนาะคือวิธีการอ่านออกเสียงอย่างไพเราะตามลีลากะตามลีลาของบทร้อยกรองประเภทโคลงฉันกาบกร เทศกาลอ่านว่าเทศกาล คราวสมัยที่กำหนดไว้เป็นประเพณีเพื่อทำบุญและการรื่นเริงในท้องถิ่นเช่น ตรุษสงกรานต์เข้าพรรษาหรือศาสตร์นั่นเองนะคะ ประเพณีเนาะเป็นประเพณีเป็นเทศกาลที่เราจัดขึ้นในแต่ละปีนะคะหนึ่งปีก็จะมีเทศกาลเนี่ยเกิดต่างๆขึ้นมาปีละหนึ่งครั้งนะคะ อ่าต่อไปพิสารนะคะ อ่านว่าพิสารพิสารก็คือสารพิษนั่นเองนะคะ คือสิ่งที่เข้าไป ถูกสิ่งที่เมื่อไปถูกหรือเข้าสู่ร่างกายแล้วเป็นพิษหรือเป็นอันตรายแก่ร่างกายนะคะ ราวเช่นอ่ะราวหมายถึงเช่นกับพอกับเช่นสวยราวกับนางฟ้าอ่าเป็นการเหมือนกับเหมือนกับการเปรียบเทียบเนาะเอามาใช้กับการเปรียบเทียบนะคะ ระเริงร่าเริงบันเทิงใจสนุกสนานเบิกบานเต็มที่เช่นแมวไม่อยู่หนูระเริงอ่าพอไม่มีแมวปุ๊บหนูก็รู้สึกว่าอ้ายฉันสบายจังเลยฉันจะวิ่งไปไหนก็ได้มีความสุขสนุกสนานนะคะ ต่อไปค่ะลักลอบลักลอบหมายถึงการกระทำบางอย่างโดยปิดบังไม่ให้ผู้อื่นรู้เห็นมักใช้ในเรื่องที่ไม่ดีนะคะเช่นลักลอบเข้าเมืองลักลอบเล่นการพนันลักลอบตัดไม้ทำลายป่านั่นเองเพราะว่าถ้าเกิดมีคนเจอเนี่ยต้องโดนจับนะคะเราเลยเรียกว่าลักลอบ อุทยานแห่งชาติอ่านว่าอุทยานแห่งชาติหมายถึงพื้นที่ที่มีพระราชกฤษฎีกานะคะประกาศกำหนดให้สงวนรักษาไว้ให้คงสภาพเดิมตามธรรมชาตินั่นเองนะคะอ่าสำหรับในเนื้อเรื่องนี้นะคะก็อยากให้นักเรียนเนาะ ช่วยกันนะคะดูแลรักษาธรรมชาติของเราเอาไว้นะคะต้นไม้ใบหญ้าอันไหนที่ไม่ควรที่จะไปเด็ดหนูก็อย่าไปเด็ดเนาะไม่ดีนะคะเราเราช่วยกันรักษาธรรมชาติของเราไว้อย่างพวกเราเนี่ยอาจจะช่วยโดยการไม่ไม่ทิ้งขยะตามพื้นก็ได้นะคะเป็นการรักษาธรรมชาติอย่างหนึ่งเหมือนกันไม่ทิ้งขยะลงแม่น้ำเนาะแล้วก็ใช้ วัสดุที่สามารถย่อยสลายได้หรือแม้แต่การใช้กระดาษนะคะอ่าไม่นำกระดาษมาฉีกเล่นมาวาดรูปเล่นหรือมาพับเล่นเนาะเพราะจะทำให้เป็นการสิ้นเปลืองกระดาษนักเรียนอย่าลืมนะว่ากระดาษทำจากอะไรคะกระดาษเราทำจากต้นไม้เนาะเพราะฉะนั้นคุณครูฝากด้วยนะคะสำหรับวันนี้คุณหญิงขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะพบกันใหม่ในคราวหน้าสวัสดีค่ะ